สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีนะครับ ก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราก็มีรถสวยๆอีกหนึ่งคุณภาพนะครับ มาแนะนำให้คุณได้ลูกค้านะครับ ได้เลือกซื้อเลือกชมกันสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นโฉม All New เลยนะครับ เจ้า Honda Civic ตัว FE นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo RS เน้นนะครับเป็นเบนซินล้วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโฉมเดียวบนโชว์รูมนะครับอ่าก็คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่ บาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะออกรถสักหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่าลองมาดูที่เต็นท์รถ oatarthomecar ของเราก่อนนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้รถไมล์วิ่งเพียงแค่ เก้าพัน โลเท่านั้นนะครับก็คุณลูกค้าท่านใดที่มีแนวทางอยากจะไปออกรถ Civic ป้ายแดงนะครับลองแวะมาดูเจ้า Civic ตัว อี เอฟ นะครับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo RS คันนี้ก่อนนะครับอ่าต้องบอกว่าของเรามีรถเลยนะครับที่สำคัญนะครับ warranty ศูนย์ยังเหลืออีกตั้งสองปีกว่านะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวการรับประกันต่างๆของเรามีให้ครบครันนะครับได้ทั้งการการันตีจากทางเรารวมไปถึงรับประกันจากทางศูนย์ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับอ่าก็สนใจยังไงลองแวะเวียนเข้ามาดูกันได้ที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้าสำหรับเจ้า New นะครับ Honda Civic ตัว FE นะครับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้กันนะครับเริ่มจากตัวด้านหน้านะครับตัวดีไซน์นะครับรูปโฉมปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็จะให้มาเป็นในส่วนของตัวสีดำนะครับดูดุดันนะครับยาวไปถึงตัวชุดไฟหน้านะครับจะเป็นโคมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight คู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะครับถัดลงมาด้านล่างไฟตัดหมอกก็จะเป็นระบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันทั้งซ้ายขวานะครับมาพร้อมสัญลักษณ์ด้านหน้านะครับตัว อาร์ เอส นะครับอ่าคันนี้ต้องบอกว่าออปชั่นเขาเยอะมากนะครับอ่าก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจลองเข้ามาดูก่อนได้เลยนะครับด้านข้างนะครับล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับอัลลอยขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นโทนสีดำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแม็กลายห้าก้านคู่นะครับสวยๆมาพร้อมกับตัวยางใหม่ นะครับอ่ายางตัวนี้ก็จะเป็นยางคู่ตัวนะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ นะครับก็ถือว่ายางใหม่เลยเพราะรถวิ่งแค่ เก้าพัน โลดูดิครับตุ่มดอกยงดอกยางยังเหลือเยอะนะครับภายในช่วงล่างซุ้มลงซุ้มล้ออันนี้ก็เดิมๆ clean clean เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับอ่ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้าง ส่วนมือเปิดประตูนะครับจะเป็นสีดำเงาตัดกับตัวในส่วนของตัวล้อนะครับก็เพิ่มนะครับสีสันในเรื่องของตัวรถให้ดูดุขึ้นนะครับและที่สำคัญตัวกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับตัวระบบปรับพับกระจกแบบไฟฟ้านะครับอ่าเห็นไหมฮะปลดล็อกตัวนี้ก็จะมีระบบพับกระจกนะครับเก็บแบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมปลดล็อกให้เรียบร้อยมาด้านหลังนะครับด้านบนหลังคาก็จะมีเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับเป็นสีโทนดำเงานะครับสวยๆมาพร้อมด้านหลังสปอยเลอร์หลัง อ่าเป็นแบบ ducktail เลยนะครับสีดำเงาไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ C Light นะครับมาพร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะครับอ่าแล้วก็มีระบบกล้องมองหลังให้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังอยากหารถนะครับป้ายแดงหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่าคันนี้ใส่ป้ายแดงวิ่งเลยนะครับไม่มีใครรู้นะครับที่สำคัญรถวิ่งเพียงแค่ เก้าพัน โลเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าใหม่กว่านี้คงไม่มีอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าใหม่กว่านี้ก็ต้องป้ายแดงอย่างเดียวนะครับอ่าแต่แล้วเดี๋ยวเราจะพามาชมกันว่าคันนี้นะครับมันเลี่ยมยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์แล้วก็ภายในห้องผู้โดยสารกัน ตามมาเลยครับ คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับตัดกับลายขอบสวยๆเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีแต่ก่อนอื่นนะครับไปดูในส่วนตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันก่อน นะครับคันนี้ภายในหน้าห้องเครื่องยนต์สำหรับเจ้า Honda Civic คันนี้เนี่ย นะครับก็ต้องบอกว่าดูกว้างขวางสะอาดสะอ้านมากๆนะครับตัวนี้เป็นภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ของตัวเจ้า Honda Civic ตัว เอฟ อี คันนี้นะอ่าภายในดูเลี่ยมเลยเห็นไหมฮะ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหรือเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนั่นเองเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วมาพร้อมเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับอ่าและที่สำคัญนะครับ เราเน้นรถหน้าตาเดิมเห็นไหมฮะน็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยมีรอยขันไม่มีรอยขยับ น็อตแก้มซอกต่างๆยังคงสภาพเดิมๆฝากระโปรงหน้าเดิมๆเห็นไหมครับเพจหมายเลขตัวถังยังอยู่ครบสติกเกอร์รองลูกยงลูกยางอยู่ครบหมดนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้รถเพิ่งออกมาได้แค่ แปดเก้า เดือนเองนะครับอ่า ใหม่กว่านี้ต้องบอกว่าต้องป้ายแดงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วดูดิครับ หัวนงหัวน็อตเบ้าชงเบ้าโช้คยังคงสภาพเดิมๆ mark เดิมอยู่ครบหมดนะครับ พร้อม warranty ศูนย์นะครับ บนโชว์รูมให้อีก สอง ปีกว่านะครับ สนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูได้นะครับอ่าการันตีคันนี้เลยรถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่คีไม่มีโดนชนแน่นอนสีเดิมทั้งคันนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้นะครับภายในของตัวเจ้า Honda Civic ตัว เอฟ อี คันนี้เนี่ยนะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสปอร์ตสีดำนะครับ เบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำสลับกับหนังกลับนะครับ มาพร้อมตรงกลางก็คือหนังกลับ Alcantara นะครับ ต้องบอกว่าดูสวยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เบาะหน้าฝั่งคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง ส่วนผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายจะปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ทรงสปอร์ตเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบสี่ก้านแบบนี้นะครับ ก็นะครับจะตัดด้วยหนังดำพร้อมกับ ลายแถบคิ้วเป็นสีดำเงานะครับ เดินด้ายตะเข็บแดงสวยๆ นะครับอ่า ดูดิครับดีไซน์คอนโซลคอนโซลปรับเปลี่ยนโฉมใหม่หมดนะครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้ก็พวงมาลัยก็จะมาพร้อมกับตัวระบบควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย พร้อมกับระบบ นะครับควบคุมความเร็วนะครับ แบบแปรผันแบบ Adaptive Cruise Control รวมไปถึงคันนี้มีระบบ Honda Sensing ด้วยนะครับอ่า แล้วก็มีในส่วนของตัว Honda Lane Watch ให้ครบครันนะครับ เถิบมาที่แผงสวิตช์กระจกประตู ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กระจกประตูไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะครับ เป็นออโต้คู่หน้านะครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารมาพร้อมระบบ central lock นะครับ แล้วก็ตัวปรับพับกระจกแบบไฟฟ้านะครับ แผงสวิตช์กระจกประตูก็ค่อนข้างจะเรียบสวยนะ ตัดด้วยลาย trim ออกเป็นแนวแบบ แบบเป็นแนวคล้ายๆแบบแถบ Kevlar แต่ไม่ใช่ Kevlar นะครับ ตัวนี้ตัดด้วยแถบคิ้วสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะครับอ่าสภาพสวยๆหุ้มหนังดำตัดด้ายแดงนะครับ และที่สำคัญคันนี้วิ่งเพียงแค่ เก้าพัน กว่าโล เดี๋ยวผมพาไปชม ขออนุญาต ปุ่มกดนะครับ Push Start ก็จะอยู่บริเวณฝั่งด้านคอนโซลฝั่งด้านขวามือผมเห็นไหมตรงกลางมาพร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส ตัวหน้าจอนะครับเรือนไมล์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ นะครับแบบ ที เอฟ ที นะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวชุดหน้าจอเรือนไมล์ควบคุมแบบ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะครับตัวหน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้ นะครับเป็นหน้าจอ <coughs> เรือนไมล์แบบ เอ่อแบบดิจิตอลนะครับดูดิครับในส่วนของตัวแถบลายต่างๆมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ดูสวยหรูเลย นะครับและที่สำคัญนะครับก็แจ้งเตือนในส่วนของตัวนะครับ ผู้โดยสารต่างๆเห็นไหมฮะไม่คาด belt ก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆให้ครบครันนะครับสามารถดูในส่วนของตัวแถบต่างๆได้และที่สำคัญรถคันนี้วิ่งเพียงแค่ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นดูนะครับคันนี้วิ่งน้อยจริงๆนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่า แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัว บริเวณตรงกลางตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเล่นนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีนขนาดประมาณ เก้า นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay นะครับรองรับระบบในส่วนของตัว Wireless นะครับพร้อมกับ ในส่วนของตัวระบบสั่งงานด้วยเสียง Siri นะครับที่เหลือมาพร้อมกับระบบนำทางแบบ Navigator ล่าว่าแล้วเราไปเปิดดูกันเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบนำทางแบบ Navigator เห็นไหมฮะ อ่าและที่สำคัญนะครับก็รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับรองรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆให้ นะครับครบครัน นะครับ อ่ะลองเพิ่มเสียง นี่นะครับเพิ่มเสียง ลดเสียงใช้งานได้จริงนะครับอ่า ต้องบอกว่าเสียงเพราะเลยนะครับอ่า ระบบปรับอากาศนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto แยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์โดยรวมถือว่าสวยบริเวณตัวดีไซน์ตรงช่องลมแอร์ตรงนี้เนี่ยแถบก็จะทำเป็นดีไซน์แบบแนวสปอร์ตอารมณ์เหมือนตรงนี้เหมือนเบนซ์เลยนะภายในนะครับ ดีไซน์สวยมากๆนะครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัวตัดลดแสงอัตโนมัติด้านบนหลังคานะครับก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับมีไฟนะครับอ่านแผนที่เป็นแบบ แอล อี ดี ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ม่านบังแดดล่ะ นะครับเปิดมาไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับทั้งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมเลยนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยออปชั่นเขามีมาให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้เนี่ยจะมีไฟ Ambient Light เป็นแถบสีแดงๆเนี่ยด้านข้างนะครับ ติดให้ด้วยนะครับเนี่ยอารมณ์เป็นแบบไฟ Ambient Light นะครับสีแดงด้านข้างตรงเนี้ยลายเส้นตรงเนี้ยติดให้ด้วยนะครับอ่า นะครับก็ถือว่าดูสวยนะครับและที่สำคัญออปชั่นการใช้งานคันนี้ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นระบบ Honda Lane Watch นะครับอ่ากดที่บริเวณตรงก้านไฟเลี้ยวได้เลยหรือจะเปิดไฟเลี้ยวก็ได้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับตัว Honda Lane Watch ก็ทำงาน นะครับ เข้าเกียร์ถอย มาพร้อมกับกล้องถอยสามารถปรับระดับมุมมองได้สามระดับนะครับตามความถนัดของคุณลูกค้าได้เลยนะครับอันนี้ภาพคมชัดใช้งานได้จริง และที่สำคัญคันนี้นะครับเอ่อมาพร้อมกับตัวนะครับที่วางชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายแบบ Wireless Charge นะครับก็รองรับในส่วนของตัวพวก อ่า Apple นะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ Apple เจ็ด ขึ้นไปนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ iPhone รับตั้งแต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะครับอ่า iPhone เจ็ด จนถึง iPhone ปัจจุบันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด คันนี้ก็ถือว่าให้ออปชันมาเยอะนะครับ มาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ มีช่องเสียบไฟ นะครับ สิบสอง โวลต์ให้นะครับอ่า เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮนะครับ อันนี้มีโหมดสปอร์ตนะครับ นะครับ โหมดการขับขี่แบบสปอร์ต สามารถเลือกขับขี่ได้นะครับ ต้องการจะขับแบบโหมดสปอร์ตนะครับ หรือแบบ Eco นะครับ หรือแบบ Normal นะครับ สามารถเลือกขับขี่ตามอารมณ์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็นะครับ ต้องบอกว่าโดยรวมถือว่าดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวย กุญแจนะครับ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบ Immobilizer แบบนี้ที่สำคัญนะครับ ยังคงมาพร้อมกับการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ผ่านตัวรีโมทได้ด้วยนะครับ เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็นะครับ ตรงเกะกลางก็มีช่องใส่ของให้ครบครัน นะครับ อันนี้ผมต้องขออนุญาตเกริ่นในส่วนของตัวออปชันก่อนเนาะ คันนี้มีมาพร้อมกับระบบ Honda Sensing เนี่ย ซึ่งเขาให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะนะครับ เช่นนะครับเอ่อระบบแสดงในส่วนของตัวภาพมุมอับสายตาก็คือ Honda Lane Watch ซึ่งอยู่ในในออปชันที่มีมานะครับ แล้วก็ระบบ Honda Sensing ก็จะเป็นระบบเตือนนะครับ เตือนควบคุมรถนะครับ ไม่ให้ออกนอกช่องทางนะครับ รวมไปถึงเตือนการชนแล้วก็คนเดินทางเท้านะครับ พร้อมระบบช่วยเบรก ซี เอ็ม บี อาร์ นะครับ เอ่อ ซี เอ็ม บี เอส โทษทีนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวนะครับ ระบบเตือนเมื่อคันหน้านะครับ เคลื่อนที่นะครับ มีให้ครบ จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ ออปชันคันนี้มันมีมาเยอะกว่านั้น ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถศึกษาหาข้อมูลจากทาง YouTube ได้เลยนะครับ อันนี้ผมมารีวิวพาชมในส่วนของตัวสภาพรถหน้าตาเดิมๆ ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ตัวสภาพเบาะก็ยังคงสภาพตึงๆสวยๆนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปด้านหลังนะครับ มีช่องเสียบไฟนะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี ให้สองช่องนะครับ ต้องบอกว่าภายในดูกว้างสะอาดสะอ้านเลี่ยมมากๆนะครับ ตัวด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่า สามารถใส่ของสัมภาระได้แบบล้นเหลือนะครับ ภายในดูกว้างนะครับอ่า มาพร้อมกับตัวยางอะไหล่แม่แรงนะครับ แบบครบครันที่สำคัญรถหน้าตาเดิมซีลเดิมแบบนี้นะครับ ที่สำคัญเราการันตีตัวถังเลขไมล์ให้ นะครับ ซื้อกับเรานะครับ เราการันตีตัวถังเลขไมล์ให้ออกรถกับเราไม่ต้องกลัวครับ ตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไมล์ไม่แท้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวน แถมค่าเสียเวลาให้อีกลูกค้าอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ สนใจยังไงนะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตก็สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากโฉม All New นะครับเจ้า Honda Civic ตัว เอฟ อี ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo RS ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ